ขั้นตอนการลงสีบ่บัดนี้
อิหยัง แม่นแต่แต่มันจะเป็นจั่งซี้เหมือนรวมร่างกันหั้นล่ะ
อ๋อ เป็นหยังคือต้องใส่สีดำ
มันมีสีดำมันมันเป็นสีดำเยอะ
อ๋อ มันเป็นสีดำเยอะ
ลำโพงก็สีดำเด้อ
อืม พวกก็สีดำ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันนี้มันเป็นสีป่า
อืม บ่
ในหูต่างหน้าล่ะน้องไรมีสีไฟ มีสีดำเล่นกล่องสีดำ
อืม ตัวนี้คือขั้นตอนการลงสี
ดำ
อืม ลงสีสีดำ
มันต้องใช้ดำเยอะ
อืม อ๋อ ต้องใส่สีดำเยอะ
แล้วไม่มันไม่สีป่าละเมื่อ
อ๋อ มี
สีดำกับสีป่า
อ๋อ สีดำก็สีป่า
เออดำบีบ่าดำฝ่า
นั่งบนนั่งลงบันไดเว้ย
น่าจะมีสีดำอีกบ่นะอืม
เก้าอี้เขียวอยู่ใช่เหรอ
เปลี่ยนสีบ่บาดนี้
เมียนไม่ได้เห็นนั้นดูนั่นจะเป้าตีนั่นจะเป้าประจาเลย
แม่นบ่
นั่นนั่นน่ะ
บ่
ให้จับแน่ให้จับแน่
อืม นั้นไปหลังดูต้นไม้ไปจ๋ามาไปจะเอาไปจะเอาดาบตอนนะทำแน่นะจะเอาน้ำมาใส่น้ำเลยไปจะเอาถึงว่าไปจะให้สีขาว
อ๋อ วางนี่ใส่สีฟ้า
สีป่าสีฟ้าอาจจะหน่อยสีฟ้าก็อาจจะบ่เยอะเท่าไหร่
อ๋อ สีฟ้าอาจสิบ่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากสิเป็นสีดำบ่
แม่นแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นสี สีน้ำเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วเออเงาเออแต่ส่วนใหญ่แล้วเราน่าจะใช้สีแดง
อ๋ออยู่เสียไพ่หั่นบ่
อืมเป็นเด้น้ำเงินน้ำเงิน
อืมบ่ วันนี้ใส่สีชมพูพร้อมบ่
บ่แม่นสีแดง
อ๋อสีแดงหมากไฟมันบ่นี่
บ่แม่นลำโพง
อ๋อลำโพง
มีอุปกรณ์หลายอย่างให้อยู่บนหัว
อ๋อมันมีอุปกรณ์หลายอย่าง
แล้วแล้วมีสีเทาอยู่บ่วะแต่ส่วนใหญ่มากน่าจะระบายอ่อนๆเป็นเป็น
อ๋อบ่ต้องลงสีเข้มลงสีอ่อนๆ
เรื่องตอนนี้อ่อนหน่อยเลย
อืม
จะร้านไปเลยกำลังจะรวมร่างอยู่พอดี
ร้าน สี
อืมอันนี้เขาเอ่ยว่าแบบรวมร่างบ่แนวนี้
อืมแต่
สีแล้ว
สีม่วงไปใส่วะใส่สีฟ้าไปก่อนแล้วกันนะ โอเค
จะร้านไปสี
สีฟ้า
ตัวไปจะร้านไปสีเลย
มันมี
เอาไปให้หยังมากี่ไฟ
อ๋อสีม่วงนี่ไม่เคยใช้ทีหลังเนาะเอ้ยโอเค
ตัวนี้อิหยังมันปีกมันบ่
แนนปีก
อ๋อตัวนี้ปีก
ปีกมันจะดำดำ
อ๋อบินบินได้อยู่บ่ปีกนี่
มันติดแจ็คแพ็กแผกนั่งก็เลยบินไหล
อ๋อ มันติดเจ็กแผกอยู่มันก็เลยบินได้
แต่ว่า แต่ว่าไปด้านละป้อนค่ะมันมันไม่ดีเด้ละป้อนดีดำ
ส
เห็นบ่
สปีกเกอร์เลยหันสปีก
เราจะ จะไปเกิดไหม
สปีกเกอร์สปีกเกอร์มันแปลว่า
จะไป
ฮะ
ลำโพง
แม่ก็สิจุดเป็นยายพ่อยผู้ตัว
ทำไมกุด
แม่จุดบ่เป็นทางนี้สิทำการเฮ็ดกับข้าวทางนี้อ้าวระบายสี ทางนี้กำลังรีวิวอาเจ๊กอันเขาเอิ้นอิหยังอันไหนนี่
ไททันแคเมรา
เอามายังมากินไฟ
อ๋อ ไททันคาเมล่า
ไทเตอร์แมนแมนเข้าไปจะกลายเป็นไททันคาเมล่าแมน
อ๋อใส่ใส่แม่นเข้าไปก็สิแม่นไททันคาเมล่าแมน
เริ่มสีแดงอย่างนี้
ขี้มูกพุ่น
คาเมล่าดิกล้องเห็นบ่
แมน
บ่บ่บ่สิกินข้าว
ดิวแปลว่าสว่าน
อ๋อเดี๋ยวดิไปวัดสวาดเอาไว้ถ้าเจาะหัน
ดิวแมน
ไหนตะวัน
อ๋อ
ตะวันอยู่ไหนบ่มีสว่านไปร่วมร่างกันเฉยๆแม่ครับ
ครับ
สีฟ้าอยู่ไสวะ
จุดไปมาแล้วบ้านจุดมา
นั่นน่ะเจอแล้ว
ให้บ้านบ้านจุดให้
ว่าแม่ก็จุดบ่เป็น
ไหนบ้านจุด
จุดเห็นยังว่าสิใหม่เสียว่าแม่นเปียก